สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงชะตาประจำเดือน พฤศจิกายน 2563 ในลัคนาราศีธนูนะคะ คนราศีธนูในเดือนนี้นะคะ จะมีดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวพลูโตกุมลักษณ์อยู่นะคะ แล้วมีดาวราหูอยู่ในเรือนอริ ดาวศุกร์ อยู่ในเรือนที่ 10 หรือว่าเรือนกัมมะ ส่วน ดาวพฤหัสได้ย้ายไปนะคะ ช่วงกลางเดือนอยู่ในเรือนกดุมภะ คนลัคนาราศีธนูเนี่ย ก็จากที่เป็นคนที่ มีความรู้สึกลังเลคิดอะไรทำอะไรก็เหมือนตัดสินใจยากช้า ก็ยังช้าอยู่นะคะ อาจจะช้าไปอีกคือเหน็ดเหนื่อยเพิ่มภาระรู้สึกเหนื่อย แล้วก็รู้สึกว่ามีภาระเยอะ หรือมีความกังวลใจทุกข์ใจอะไรบางอย่างอยู่ในใจตลอด นะคะ เหมือนทำอะไรไม่โล่งนะคะ คนราศีธนูเนี่ย จะเครียดง่ายนะคะ จะเครียดง่าย เพราะเสากลุ่มรัก เสาโทษทุกข์ เสามีภาระ แล้วก็คิดวิตกกังวล หลายเรื่อง แต่ความจริงแล้วคนราศีธนูมีช่องทางในการทำมาหาเงินอยู่ คิดอะไรก็ จะเป็นลู่ทางที่เกิดความสำเร็จได้อยู่ แต่มีความลังเลความไม่มั่นใจในตัวเอง และก็ไม่เชื่อใจคนที่จะทำงานด้วย นะคะ อันนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องย้ำว่าแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนด้วย ในเรื่องเงินทองเนี่ย ความจริงไม่ได้ว่าขาดอะไรมากมาย ก็สามารถ บรรเทาตัวเอง ดำรงตัวเองอยู่ได้ประคับประคองไปได้และก็ยังจะมีลู่ทางที่จะหาเงินเหมือนที่กล่าวมาได้ด้วย แต่ว่ายังมีความวิตกกังวล มีความไม่มั่นใจ มีความ คิด ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องได้จ่ายอะไรเยอะแยะไปหมด ก็เลยทำให้มีความทุกข์ตรงจุดนี้ด้วย คนราศีธนูในช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ย ระวังการขัดแย้งในครอบครัว นะคะ ในกระทบกระทั่ง ญาติพี่น้อง พ่อแม่ หรือแม้กระทั่งลูกเมีย แต่เน้นอยู่ในครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรมากกว่า ส่วนเรื่องคู่ครองความรักเนี่ยผ่านช่วงวิกฤตไปแล้ว แต่ถ้าถามว่าดีไหม ก็เริ่มอยู่นิ่งๆ สงบมากขึ้น ถ้าคุณผ่านไปแล้วด้วยดีโดยที่ไม่มีอะไรก็โชคดีละค่ะ ก็ถือว่าคุณผ่านแบบทดสอบที่สำคัญไปเหมือนกัน คือราหูที่เล็งไป ชีวิตคุณก็อาจจะแปลกๆหน่อยมีทั้งราหูเล็งดาวเสาร์กุมเนี่ย มันความจริงมันเป็นคู่มิตร แต่จะได้โชคได้ลาภในลักษณะไหนเราก็ไม่รู้ นะคะก็แล้วแต่แต่ละคนและพื้นดวงของแต่ละคน แต่มันก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า โชคลาภแปลกๆได้ทั้งมิตรใหม่มิตรที่ ดีในขณะเดียวกันก็นำความทุกข์มาด้วย อย่างเงี้ยนะคะ คนราศีธนู หน้าที่การงานเกิดความสำเร็จ มีโครงการดีๆโครงการใหม่ๆหรือมี หัวคิดใหม่ๆที่จะทำ ก็ดูให้ดีๆถ้าพื้นดวงเราไม่ได้ขัดอะไรมากก็เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีที่จะทำนะคะก็ทำได้อย่างดีด้วย แล้วก็ จะทำให้ชดเชยในสิ่งที่เราไม่ค่อยสบายใจ ไปได้นะคะ ข้อควรเตือนนะคะข้อควรเตือนของคนลัคนาราศีธนู ให้ระวังสุขภาพ ให้ ระวังความคิดความอ่าน จะเป็นโรคเครียดมากเกินไป สุขภาพก็ดูแลดีๆนะคะดูแลดีๆระวังโรคเบาหวาน ระวังโรคความดัน นะคะ อะไรพวกนี้ โรคเหล่านี้ อาจจะ เข้ามาเยี่ยมเยือนนะคะโดยที่เราไม่รู้ตัวได้ด้วย นะคะคนราศีธนูก็อย่าละเลย แล้วก็ ให้ดูแลตัวเองให้ดีๆระวัง อะไรที่กระทบกระทั่งทำให้เกิดความเครียดเนี่ยก็พยายาม อยู่ห่างหน่อยนะคะ แล้วก็ชีวิตคุณก็จะได้ดี หมั่นทำบุญ ปล่อยนกปล่อยปลานะคะอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร แล้วชีวิตก็จะมีความสุขขึ้น ส่วนด้านอื่นไม่มีปัญหาค่ะ ก็จะปัญหาอยู่ที่ใจเราละ ใจเราทุกข์ง่ายวิตกกังวลง่ายแค่นี้นะคะถ้าคุณทำใจได้ชีวิตคุณความจริงก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมายนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูก็ฝากไว้สำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็เหมือนที่บอก มีลู่ทางการหาเงินการงานก็ดี คู่ครองก็ยังโอเคอยู่ นะคะอันนี้สรุปให้ฟังแต่สำคัญอยู่ที่จิตใจเรานะคะอาจจะมีความเครียดความกังวลในสิ่งที่มาไม่ถึงหรือสิ่งที่ จะเป็น ความทุกข์ล่วงหน้าคือคิดถึงภาระล่วงหน้าที่จะต้องจ่ายที่จะต้องทำอะไรเงี้ยก็เกิดความทุกข์ไม่ต้องไปคิดล่วงหน้านะคะให้ปล่อยวาง แล้วชีวิตก็จะดีนะคะก็ฝากไว้ วิดีโอคลิปนี้ก็จบลงแล้วสำหรับลัคนาราศีธนูประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 ค่ะขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ